นี่ครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ครับพี่น้อง เห็นแล้วนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ออกมาบ่หลายเด้พี่น้อง สะดือจุ่นออกมาบ่หลาย ก็สามารถขายได้ครับพี่น้อง บ่ตายครับพี่น้องเนาะ น้ำหนักก็ 100 โลแล้วครับ ตัวนี้ 100 โลแล้ว ส่วนมากหมูอยู่ฟาร์มที่เกาหลีนี่ครับพี่น้อง จะขายที่น้ำหนัก 108 กิโลขึ้นถึง 119 กิโลครับ บ่เกินนี้ครับพี่น้องเนาะ จะบ่เกินนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ ทุกคนครับผม ก่อนอื่นก็ขออภัยก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยเวลาเว้าครับพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าอยู่ภายในของโรงเรือนคอกหมูครับพี่น้อง โรงเรือนนี่ก็เป็นโรงเรือนปิดครับพี่น้อง ก็จะมีแก๊สค่อนข้างจะสูงจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้ระบบหายใจนี่บ่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่น้อง ผมก็เลยต้องใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตัวเจ้าของก่อนครับพี่น้องเนาะ เพราะว่ากับประเทศเกาหลีครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวครับพี่น้อง ข้างนอกจะหนาวแฮงครับพี่น้อง โรงเรือนภายในก็จะต้องอุ่นครับพี่น้อง เพื่อเฮ็ดให้หมูนี่อยู่ได้ครับพี่น้องเนาะ ขนาดโรงเรือนอุ่นปานนี้ครับพี่น้อง ก็ยังมีอาการไอ ก็ยังมีอาการบ่สบายได้ครับพี่น้องเนาะ กับมื้อนี้ครับพี่น้อง จะพาพี่น้องมาเบิ่งหมูที่สะดือจุ่นครับพี่น้องเนาะ สะดือตูนครับพี่น้อง ก็มีพี่ๆ น้าๆ เพิ่นทักเข้ามาถามกันหลายคนครับ สำหรับเรื่องนี้เนาะ ว่ารักษาหายบ่ ว่าเป็นแนวหยังครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นแบบใดครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่สะดือจุ่นออกมาแบบซี่ครับพี่น้อง สะดือตูนออกมาแบบซี่ก็จะเป็นได้ทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียครับพี่น้องเนาะ บ่จำกัดว่าจะเป็นเฉพาะตัวผู้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นน่าจะตัวเมีย แม่นอีหลีครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นสะดือจุ่นออกมาแบบซี่ครับพี่น้อง ถามว่าพี่น้องหลายๆ คนถามว่าเป็นแบบซี่รักษาหายบ่ ตายบ่ ขอตอบคำถามแรกครับพี่น้อง รักษาหายครับพี่น้อง รักษาหาย วิธีการรักษาครับ วิธีแรกพี่น้อง จะต้องใช้ยาสลบ แล้วก็ใช้หมอในการผ่าตัดครับพี่น้อง ผ่าตัดแล้วก็ยัดไส้นี่เข้าไปข้างในครับพี่น้อง เวลาเย็บก็ต้องเย็บสองชั้นครับพี่น้อง เพื่อที่จะบ่ให้ไส้นี่มันทะลักออกมาครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาไปผ่าเองบ่เชี่ยวชาญ บ่มีฝีมือในการผ่าตัดพอกะ พอผ่าแล้วปุ๊บพี่น้อง เย็บแล้วไส้มันก็จะทะลักออกมาคือเก่าครับพี่น้อง จะเฮ็ดให้เฮารักษาบ่ได้ครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้หมูเฮาตายได้ครับพี่น้องเนาะ สำหรับวิธีสองนะครับเด้อ ก็คือต้องเห็นตอนยังน้อยเท่านั้นครับพี่น้อง ตอนที่น้ำหนัก 5 โลถึง 10 โลประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ ส่วนมาก 5 โล 10 โลนี่ก็บ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง จะเห็นที่น้ำหนัก 15 20 โลขึ้นไปครับพี่น้อง จะค่อยเห็นชัดครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าเฮาเห็นตอนยังน้อยเด้พี่น้อง เฮาก็จับหมูนี่นอนหงายขึ้นครับพี่น้อง แล้วก็กดไส้ลงไปครับพี่น้อง ใส่หนังยางนี่รัดครับพี่น้อง รัดให้แน่นเลยครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับพี่น้อง เวลามันขาดปุ๊บมันก็จะหายเองครับพี่น้องเนาะ ส่วนการผ่าตัดการรักษานั้น จะมีราคาที่สูงครับพี่น้องราคาที่แพง ก็บ่คุ้มค่าครับพี่น้องเนาะว่าง่ายครับพี่น้อง บ่คุ้มค่าต่อการรักษาครับพี่น้อง ดังนั้นฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานอยู่เนี่ยครับพี่น้องเนาะเฒ่าแก่เพิ่นก็เลยปล่อยครับพี่น้องเนาะปล่อยให้เป็นแบบซี่เลยครับพี่น้องเนาะ ปล่อยให้เป็นแบบซี่เลยบ่ได้รักษาครับพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าการรักษานั้นมีการลงทุนที่สูงครับพี่น้องเนาะบ่คุ้มค่าต่อการรักษาครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ต่อไปครับพี่น้อง ถามว่าใหญ่แล้วตายบ่ครับพี่น้อง ถ้าตัวใดที่สะดือจุ่นสะดือตูนออกมาหลายๆนี่พี่น้อง ส่วนมากจะตายครับพี่น้องจะตายที่ น้ำหนัก 70-80 โลครับพี่น้องจะเริ่มตายครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าหมูเฮายิ่งโตใหญ่ครับพี่น้อง หมูเฮานี่ก็จะยิ่งกินหลายไส้มันก็ลำไส้ครับพี่น้องก็จะขยายโตหลายครับพี่น้องเนาะจะเฮ็ดให้สะดือที่จุ่นออกมานี่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง ถ้าบางตัวใหญ่แห้งๆครับพี่น้องเนาะมันจะลากกับพื้นครับพี่น้องถูไปกับพื้นจะเฮ็ดให้เกิดแผลครับพี่น้อง พอเกิดแผลปุ๊บตัวอื่นเนี่ยก็จะรุมกัดพี่น้อง พอมีเลือดตัวอื่นจะรุมกัด ก็เฮ็ดให้หมูเฮานี่ตายเร็วขึ้นครับพี่น้องเนาะตายเร็วขึ้นครับพี่น้อง ส่วนสาเหตุที่เกิดแบบซี่ครับพี่น้องบ่มีหยังครับพี่น้องนอกจาก หนึ่งครับพี่น้องพันธุกรรมของหมูครับพี่น้องแล้วก็ยีนครับเป็นยีนด้อยครับพี่น้องเนาะ ส่วนแบบซี่ครับพี่น้องไซเดอร์จุนแบบซี่เนี่ย ในฟาร์มที่ผมเห็นงานอยู่นี่ครับพี่น้อง ค่อนข้างที่จะหลายครับพี่น้องเนาะค่อนข้างที่จะหลายเนื่องจากว่า นายจ้างนี่เพิ่นจะเอาหมูที่เป็นหมูขุนนี่ครับคัดมาเป็นแม่พันธุ์ครับพี่น้อง คัดมาเป็นแม่พันธุ์ มันก็เลยเกิดเป็นเลือดชิดครับพี่น้องพ่อผสมลูกมันจะเป็นแบบซี่ครับพี่น้องบางตัวก็ใหญ่จนขายได้ก็มีคือกันครับพี่น้องก็บ่ตายก็มีครับ อยู่ที่โตครับพี่น้องเนาะแล้วแต่โตบางตัวออกมาหลายก็จะตายไวบางตัวออกมาบ่หลายก็ จะส่งผลเสียหน่อยครับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหมูตัวใหญ่ๆที่เป็นไซเดอร์จุนแบบซี่ครับพี่น้อง ว่าจะใหญ่ได้ถึงน้ำหนักจักกิโลครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวผมกระซิบพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวผมหาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่ตัวนี้ครับพี่น้องเห็นแล้วนี่ ครับตัวนี้ก็ออกมาบ่หลายได้พี่น้องสะดือจุนออกมาบ่หลาย ก็สามารถขายได้ครับพี่น้องบ่ตายครับพี่น้องเนาะ น้ำหนักก็100 โลแล้วครับตัวนี้100 โลแล้ว ส่วนมากหมูอยู่ฟาร์มที่เกาหลีนี่ครับพี่น้องจะขายที่น้ำหนัก108 กิโลขึ้นถึง119 กิโลครับบ่เกินนี้ครับพี่น้องเนาะ จะบ่เกินนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียคือกันครับพี่น้องเนาะตัวเมียคือกันครับ เพิ่นก็มาบังกันเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวบ่เห็นครับ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนั่นครับนะอยู่มุมนั่นครับนะไซเดอร์จุนครับพี่น้องก็บ่ตายนะพี่น้องเด้อถ้าตัวใดบ่ออกหลายครับพี่น้องเนาะ ถ้าตัวใดออกมาหลายๆนี่ส่วนมากจะบ่ค่อยรอดครับพี่น้อง ถึงรอดมากอะจะโตพร้อม บ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง เลี้ยงยากครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง การคัดเลือกสายพันธุ์ครับพี่น้อง สำคัญที่สุดเลยครับพี่น้อง ถ้าเอาลูกมาเป็นแม่พันธุ์แล้วเอาพ่อมาทับลูกอีก จะส่งผลให้เกิดยีนด้อยครับพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นบ่หลายครับพี่น้องเนาะ เป็นตัวผู้ครับตัวนี้ อยู่ฟาร์มเนี่ยจะใช้หมูสามสายมาเป็นแม่พันธุ์ครับพี่น้อง จะเป็นแบบหมูสาวทดแทนนะพี่น้อง จะคัดเลือกเอาเองครับพี่น้องเนาะ จะใช้คนงานในฟาร์มนี่แหละ เลือกเอาครับพี่น้อง มันก็เลยส่งผลเสียครับพี่น้อง ส่งผลเสียหยังวะติ ส่งผลเสียให้เกิดยีนด้อยในลูกที่ออกมาครับพี่น้อง เฮ็ดให้การพัฒนา การเจริญเติบโตนี่ มันผิดปกติไปครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านเฮากะควรที่จะเลือกสายพันธุ์ดีๆครับพี่น้องเนาะ การคัดเลือกแม่พันธุ์กะสำคัญที่สุดนะครับพี่น้องเนาะ ในการเลี้ยงสัตว์ครับพี่น้องเนาะ ก็ควรที่จะคัดเลือกสายพันธุ์หรือว่าการเบิ่งสายพันธุ์ดีๆครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ